ว้าวไว้คุ้ง
อ้าวสวัสดีครับ
โอเค นายหิวข้าวหรือเปล่า
หิวครับหิวครับ
เดี๋ยวมากินไก่นี่ดิเอากูให้
เอ้ยแม่งอร่อยจริงนะเนี่ย
อ่ะกินด้วยคน
เต็มปีเลยไก่ทอดน้ำปลา
อร่อยเนาะ เค็มๆโอเคไว้วันนี้เรากลับมาอีกแล้วเหรอ
อร่อยดีอร่อย
<laughs> กับเกมเกมนี้แหละ
เออเออ
เรากลับมาแล้วเพราะว่ามันใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับ บอกเลยว่าอึ้งมากๆเลยก็ว่าได้เออคืออึ้งจริงๆอ่ะ
เด็ดอีกแล้ว
วันศุกร์วันไม่รู้ดิวันนี้วันที่ยี่สิบสองใช่ไหมเอ้ยพี่วันที่ยี่สิบสามนะครับเออเพราะว่าผมจะลงอีกวันหนึ่งลืมไปโทษทีคือวันนี้เนี่ยนะครับเรานะครับผมเหมือนเดิมเลยครับอยู่กับพวกผมเองสองตัวสองคนนะครับ KINGNONKD แล้วก็ไวคุงถ้ามีคลิปแบบนี้คือคลิปบั๊กนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราทำการรวบรวมบั๊กมาละแล้วคุณผู้ชมเนี่ยมีมีบั๊กอะไรแปลกๆจากคลิปนี้อ่ะคอมเมนต์ด้วยกันอย่าเอาบั๊กที่ผมทำไปแล้วนะอย่าลืมคอมเมนต์และอย่าลืมกดไลค์ด้วยคลิปนี้เอากี่ไลค์ดีไว้
พันครับผมพันห้าครับผม
เออ พันห้าเดี๋ยวสุดๆไปเลยว่ะเอาล่ะคนดูครับ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์จัดมาเลยนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเขาเรียกว่าไงวันศุกร์น่าจะลงคลิป อ่าของ Blox Fruits มั้งนะครับผมต้องดูก่อนนะครับไม่รู้ว่าอา Blox Fruits เนี่ยจะอัปเดตวันไหนเนี่ยนะครับก็รอคลิป Blox Fruits ผมได้นั่นเองเอาละไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมมีบั๊กอะไรแปลกๆจากเดิมหรือเปล่าและเดี๋ยวเราอาจจะทำบั๊กอาอันเดิมๆเนาะที่เราเคยทำกันไว้ว่าเฮ้ยมันยังใช้ได้หรือเปล่าทำได้อยู่หรือเปล่านะครับโอเคครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go คุณผู้ชม ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู เหี้ยอะไรของมึงวะ เอาละไว้ก่อนอื่นเลยเนาะเดี๋ยวเราจะลองทำบั๊กนะครับผมแบบเดิมนะครับผมแบบเดิมเลยก็ไม่รู้ว่าจะมีบั๊กอะไรผมจะทำแค่บั๊กเดียวนะบั๊กเดิมว่ามันใช้ได้หรือเปล่าคือบั๊กเรือไฟนี่เองนะครับที่มันบินได้อะไว้จำได้ปะ เออเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันทำได้หรือเปล่าเสกเลยพี่เลยเอาละผมจะลองใช้ผลไฟนะครับที่ทำการ
อ๋อ
ลองดูว่ามีบั๊กแบบทำบั๊กได้อยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเออเสกเรือไม่ใช่เรือเรือใหญ่เรือใหญ่
เลยอ่ะ
เรือเออเรือนี้ทำได้ปะวะ เอ้ย
อ่ะลองดู
มันไม่ได้อะไม่หนึ่งอ่ะลอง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 เอาเอาเรือใหญ่ดีกว่า
เออ
โอเค
เอาไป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 
มาคุณผู้ชมครับผมจะลองดูนะ เฮ้ยมันก็ทำพอได้ว่ะไว้แต่มันบินไม่ได้แป๊บนึง มันต้องแบบแป๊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 บตรงไหนวะไว้ตอนนั้นเราทำยังไงเราขึ้นไปข้างบนดิใช่ปะ
ใช่พี่
นั่งได้ปะวะข้างบนอะ
นั่งได้
ฮะ เออได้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 นี่ไง
นี่ไง เครื่องก็บินดิ
เฮ้ยมันบินไม่ได้มันเหมือนกับมันเอาออกไง เฮ้ยมันเป็นเด็กเฮ้ยเฮ้ยดีดีดีเรือเรือกลายเป็นเรือผีโอ้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโคตรงง
แก้
อีกรอบอีกรอบขออีกรอบเฮ้ยก่อนที่มันจะนั่งคนดูครับต้องแบบต้องรอจังหวะเนาะ โอเคแป๊บนึงเอ๊บเอ๊บเอ๊บ โอเคมันจะดูดเราวิชขอดูก่อนยังวิชโอเคน่ะไว้แอดมินแก้บั๊กแล้ว นะครับอันนี้คือแก้บั๊กแล้วเนาะใช่ใช่แก้บั๊กละแล้วอีกอันหนึ่งล่ะอ่าโดนัทอ่าที่นั่นล่ะเรือทำได้หรือหรือเปล่า
แก้แล้วเหรอ
ลองไหม
ไอ้เดี๋ยวนะพี่กิ้งบนเรือใช่ไหมอ่ะลองดูอ่ะลองดูลองดู
ใช่อ่ะลองดูลองดูเอาล่ะคุณผู้ชมครับ มาเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่า ไว้ยังไงนะบั๊กเร็วๆ
เรานั่งเรือเลยพี่แล้วพี่ก็ขับไปแล้วพี่กดตัวอีดู
คือเรากดกดได้เลยเหรออย่างเงี้ยนะเนี่ย
โอ้ย
ไม่ได้แล้วแก้แล้ว
ค้างไปเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้วสุดยอดเลยพี่เบิร์ด
แก้แล้วนะครับสรุปนี่คือว่าที่ไปแก้นะคือเวลาถ้าเรา เอ้า ไว้ โอ้
ยังไงพี่มันติด
มันติดแต่เราห้ามนั่งถ้านั่งไม่ได้ครับคุณผู้ชมเข้าใจไหมคุณผู้ชมเข้าใจฟิลป่ะ
อ้าวเหรอ แต่ก่อน แต่ก่อนคือขับแล้วต้องกด
ใช่เมื่อเมื่อก่อนคือคือเราเรานั่งได้ถูกปะ อ่าเรานั่งได้แต่สมัยนี้มันไม่ได้แล้วเว้ยคุณผู้ชมคือถ้าเราเนี่ยจะบั๊กอะถ้าเราจะทำการบั๊กเราก็แค่ขอบขอบอะเนี่ยโอ้โหกูบินเอาเองกูว่ากูตายนะกูดูทรงละ
ใช่ เอ๊ะทำ เฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่
<laughs> โอเคนะผมก็ถือว่าบั๊กพวกนี้โดนแก้ไปแล้วนะครับผมนะก็อาจจะมีบั๊กบางอย่างเนาะเช่นไดโนเสาร์ขับเรือนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนได้ดูเลยเอาล่ะคุณผู้ชมครับบั๊กที่หนึ่งนะครับมีครับผมนะผมจากน้องอะไรไม่รู้คอฟฟี่คอฟฟี่ทุกอย่างนะครับเขาว่าหนึ่งนะครับใช้ skill ที่อาหมุนมือสามดาบใช้สามดาบเหรอแป๊บหนึ่งนะ ไว้แล้วมึงเต้นอะไรของมึงเลยไว้ฮะ
เต้นลำเต้นล
spoil คุณผู้ชมเหรอ ไอ้บั๊กนี้เดี๋ยวพวกผมสอนนะว่ามันทำยังไง แต่ก่อนอื่นเลยมันก็คล้ายๆบั๊กอันนี้แหละนะครับ เขาบอกว่าให้เรากดหมุนมือใช่ไหม อันนี้เหรออ๋อไม่ใช่
ำอ่าอ่า อ่า
กูกดสามดาบผิดอันไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ค่ะเอ้ย
เอ๊ะไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่
อีกอันหนึ่งสามดาบอันนี้นะครับโอเค อันไหนวะอ๋อ
อ่า
skill อีก skill หนึ่ง ไอ้พัดมึงก็อยากเข้ามาดิ
จะมี skill ไหนวะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมโหด
อ่ากดนี้กดนี้นะครับอ่า แล้วก็สองนะครับกดเปลี่ยนดาบอะไรก็ได้
อ่ะเปลี่ยนดูเปลี่ยนดู
คุณคุ้นไหมเหมือนที่เราเคยทำกันนะครับอันนี้เคยทำแล้ว
เย
นี่นะค้รับคุณผู้ชมเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับผมจับอะไรนะด้านของนี้ก็ได้นี่เห็นว่ามันกลายเป็นหมุนถ้าเกิดจับดาบก็หมุนโอ้โหถ้าเกิดเราบึช
โห
นี่คุณผู้ชมครับเราก็เดินได้ครับกดใช้ skill หนึ่งอันเป็นไงโคตรหล่อเท่ใช่ไหมคุณดิวไอ้ดิวมาเออ
เอ้ยไอดิวมา
โอ้ ดิวอยู่ใน Discord ปะเนี่ย
โอ้ว้าว ไม่อยู่
ใช่เหรออ๋อนึกว่าอยู่ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับบั๊กอันแรกนั่นเองนะครับก็เป็นด้านของบั๊กหมุนมือหรือบั๊กทำโน่นทำนี่นั่นเองนะครับสับมือนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่นี้นะอาจจะเป็นพวกกระบองก็ได้นะครับอ่าผมจะลองฆ่าตัวตายให้ดูใช่มันทำได้ทุกดาบเลยอ่ะสมมติไม่จำเป็นต้องสามดาบนะกลายเป็นอ่ะ
ทำได้ทุกอย่าง
ใช้เป็นนี่แล้วกันกระบองเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนได้ดูเลยอ่ะกด skill นี้นะครับแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนกลายเป็น ดาบบิ๊กมัมนะครับรอ cooldown ก่อน อ่ะแบบนี้ก็ได้นี่เองนะครับนี่เห็นปะ
เย้โคตรเท่
โคตรเฟี้ยวนะครับโอเคประมาณนี้คุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราไปดู bug ที่สองกันเลยดีกว่าเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมไว้อยู่ไหนเนี่ย ไว้อยู่ไหนนี่
ในใจเสมอ
โอ้โหมาเธอต้องการนะครับโอเคผมบั๊กจากน้องออมทีวีนะครับบั๊กที่สองนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยใช้ผลแก๊สและทำการไปลงดันนะก็ตอนนี้มีการ
ครับ ครับ อันนี้ไงไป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 
มีไอ้ดิวแล้วก็ไว้เนี่ยนะครับสามสี่คนนะครับให้เราเนี่ยไปถึงอา wave ที่ยี่สิบเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย รอให้บอสใช้เคลียร์ชันแล้วเราทำการกดตัว อ่า skill แก๊สอะคนดูครับแก๊ส skill ไหนวะ C เหรอไม่ใช่ดิ
วีเหรอ วีเหรอ
V ใช่ไหมอ่า skill นี้ใช่ใช่ใช่ skill นี้แหละ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะติด bug หรือเปล่านะคุณผู้ชม
ก็
ปาเดี๋ยวทำการตัดไปเลย
ก็เหมือนไอ้นั่นน่ะพี่ใช่ไอ้
ใช่ bug heal ใช่ไหม bug heal เลือดนะครับ
อ่ะ
ก็เหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย bug heal เลือดนี่ถูกแก้แล้วนะคุณผู้ชมครับย้ำก่อนว่าถูกแก้แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill นี้เนี่ยที่ผมจะกำลังใช้เนี่ยนะครับมันก็ใช้ได้มั้งสำหรับผลอื่นๆน่ะแต่ว่าวันนี้เรามาลองกับผลแก๊สละกันนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวทำการตัดไปตอนที่ wave ยี่สิบเลยดีกว่านะครับผม เอาล่ะคุณผู้ชมครับ wave ที่ยี่สิบแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูเลย ว่ามันจริงหรือเปล่า
มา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  คืออะไร skill วีใช่ปะ
นี่ปะ เอ้าโทษไม่ได้กูใช้ไม่ได้กูใช้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ทันไม่ทัน
กูบอกแล้วบั๊กนั้นใช้ไม่ได้ละคุณดูผมต้องทำใหม่นะผมต้องทำใหม่นะเมื่อกี้เราเราพลาดนะครับคุณดู พลาดพลาดพลาด
อืมผมใช้ตอนแรกแม่งใช้ได้แต่อยู่ดีๆก็ใช้ไม่ได้โอ้โหพี่เบค
ที่พลาดแล้วตอนนี้
อยู่
ตอนนี้พี่เบคแม่งถูกใจสิ่งนี้อย่างหนักอ่ะ โอ๊ย
โอเคเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอให้บอลมันใช้อีกรอบหนึ่ง
ลองลองใหม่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 
ใช่เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันติดหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวผมไม่โดนฮาคิราชันนะมันก็เลยทำไม่ได้นะครับต้องอยู่ใกล้ๆให้ให้ได้นะคุณผู้ชม
พอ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 อย่ามันตายเออเฮ้ย
โอ้ไม่ได้กดผิดกดผิดโอ้
มันไม่ตายหรอก
เมื่อไหร่จะได้ใช้วะ
เฮ้ยถ้าถ้าถ้าใครถ้าใครถ้าใครเลือดเต็มอ่ะให้ใช้ skill V ของไซบอร์กนะมันจะทำให้แบบมันจะทำให้ มันจะทำให้เลือดเหลือน้อย
อ๋อลองดูลองดูลองนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองดูเลยตีมันหน่อยดิ
เฮ้ย
skill มันหน่อย มันไม่ใช่ฮา
เอ้ยพี่อ้นถ้า
เอาเนี่ย
คีวะ
ถ้าอยู่ใกล้ๆมันมันจะมันจะใช้ถ้าอยู่ใกล้ๆมันอ่ะ
ใช่เหรอ
เอาเนี่ยเอาดิเอาดิ
เป็นหลักของคัตชาใช่เลย
เอาไอ้เหี้ยไม่ไหนใช้ไม่ใช้
ไหนไม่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 ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออีแม่งโมโหละ
พี่ไว้อยู่เงียบๆเดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำหน้าพี่ไว้เป็น
เอามันไม่ยอมใช้อ่ะ
ไว้ไว้ไว้ทำให้พร้อมนะ skill V ไว้ไว้
เอ้ยเอาดิเอาดิ
ไว้พี่ไม่ได้กดใช่ป่าวะกูไม่ได้กดปะเฮ้ย
เอาดิ กดผมได้ปะน่าจะได้ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเองได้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 โอ้โหแต่ว่าพี่ไม่ได้ว่ะพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้
ได้ได้ได้ ติดแล้วติดแล้ว โอ้คนดูผมได้แล้วครับผมได้แล้ว
แป๊บนึงแต่พี่ไม่ได้
อย่าพู หลอก
อ๋อ
โอ้แป๊บนึง
เกินไว้หลอกเกิน
หมดพิษ
โอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคุณผู้ชม
พี่ไว้ทุกคนจะไม่เข้าใกล้พี่ไว้พี่ไว้เป็นพิษ
คือคุณผู้ชมครับง่ายๆเลยนะถึงว่าเรากด skill V เฮ้ย
ไอพี่อ้นกดดิพี่อ้นกด
กดแล้วกดแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วเนี่ยไม่ติดนะคุณผู้ชมเนี่ย
ไอ้พี่เบคพี่เบค
คือเราจะใช้ skill ได้อื่นเอ้ย skill อื่นได้นะพูดพูดเลยคุณ
พี่เบคเนี่ยพี่เบค
เอาเลย
ดูอยู่พี่เบค
เอาเลย
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับ
เฮ้ยพี่อ้นมันเริ่มมันเริ่มกดฮาคิราชันรัวแล้วอ่ะ
อ่า แต่ผมเฮ้ยอีกอย่างหนึ่งเลยนะผมผมผมจะบอกให้นะเราห้ามกด
ภูมิใจเหรอพี่เบคเริ่มเริ่มจะภูมิใจละ
skill V อีกรอบนะครับถ้าเกิดว่าเรากดนี่คือเรียบร้อยนะคือหายเลยนะผมโอเค
ผมผมผมมีของจะทดลองเมื่อกี้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ถ้าเรากด skill V ของไซไซบอกที่มันจะชาร์จแล้วมันจะระเบิดใช่ไหม
อ่า
ถ้าเรากดไว้แล้วเขาแล้วแล้วมันเปิดฮาคิราชันจะได้ไหม
อืมเออวันหน้าลองนะเดี๋ยวลองดูคลิปหน้าโอเคครับประมาณนี้เนาะสำหรับบั๊กนี้ถือว่าได้เนาะไว้ได้เลยแหละ
จัดว่าแจ่ม
จะว่าแจ่ม
จัดว่าแจ่ม
มันก็แบบว่าเออให้ทำ damage ได้พอทำ damage ได้นะแต่ถามว่าโกงไหมผมดูว่ามันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นเพราะว่า damage ของแก๊สเนี่ยมันไม่ได้แรงเวอร์คนดูลองดูดีๆนะ
ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่เพชรจะแก้หรือเปล่าเพราะมันไม่ค่อยโกง
เนี่ย ใช่ มันก็ไม่ค่อยโกงขนาดนั้นนะคุณผู้ชมเข้าใจไหมโอเคถือว่า
ใช่
การใครอยากอยากไปย่างพิษ
ทำได้นะ bug นี้ เอาล่ะคุณผู้ชมครับ bug ที่สามนะครับผมก็คือ bug skill หมัดอะไรนะไซบอร์กใช่ไหมไว้
ใช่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 
เออก็คือแบบ bug นี้คือมันมันเท่อยู่นะคนดูคือเท่เลยแหละนะครับผมเป็น bug ที่ค่อนข้างจะผมก็แบบเฮ้ยน้องเขาไม่หาได้ไงเงี้ยคือผมไม่ไม่คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยมึงแบบมึงว่างจนแบบมึงหา bug อย่างนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยนะโอเคนะครับผมคือเขาบอกว่าให้เรากด skill Z ใช่ไหมมาไซบอร์กค้างแล้วทำการกดตรงที่ตัวขายขาดำนะครับแต่อย่ากดอ่าตกลงการซื้อใช่ไหมประมาณนั่นแหละนะครับแล้วเราทำการกดตัวไอ้น่ะ skill V นะครับแค่นี้แหละนะครับผมค้างไว้ แล้วก็ยังไงวะแล้วก็กดตกลงนะพร้อมกันอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนแรกเนี่ยให้เรากดตัว Z ก่อนนะครับกดเนาะ Z ประมาณนี้แล้วก็กดยังไม่ต้องกดเลยนะคนดูผู้ชมครับอ่ะประมาณนี้ให้มันหมัดมันหายหายไปละแล้วก็ยังไงต่อวะ แล้วก็กด skill V นะครับ กด skill V ใช่ไหมปุ๊บแล้วก็กดตกลง อ่า
ไหนไหน
อ่ะนี่ไง
ได้ไหมพี่
เอ้า
เฮ้ย
ไม่ระเบิดไว้
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
โอ้โคตรเท่ กูลองใช้ skill อื่นด้วย
แล้วแล้วแล้วยังไงอ่ะพี่มันเอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปหนึ่งบินได้ปะ ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งพี่พี่ลองพี่ลองดูไปหนึ่ง
อะไรอ่ะ
skill ขาดำ
แต่แต่เขาบอกว่ามันจะไอ้นี่ไม่ได้นะพี่ยกเว้นพี่ต้องฆ่าตัวตายพี่ถึงจะเนี่ย
<laughs> ถึงจะรอดใช่ไหม
ใช่ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรเหมือนกันแต่แม่งเท่
โอเค แต่แม่งเท่นะคุณดูผู้ชมครับเนี่ยเห็นปะ แต่ใช้ skill อื่นใช้ได้นะแต่ต้องให้คนอื่นเข้ามาใกล้ๆเรานะครับ ไปที่อื่นไม่ได้เลยกด warp ไม่ได้กดทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเค
นั่นแหละแค่ฆ่าตัวตายอย่างเดียวไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน
ใช่เพื่ออะไรวะถ่ายเพื่อเท่ๆไงโชว์คนประมาณนี้มั้ง
จะถ่ายรูปเท่ๆได้
ใช่นะประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับบั๊กนี้เอาล่ะคุณผู้ชมครับบั๊กนี้ผมไม่รู้จะต้องทำไงคือกูขำมากเลยนะไว้บั๊กน้องอะไรน่ะอะไรเนี่ยเออน้อยเนี่ยเขาบอกเขาบอกว่า
เฟี้ยว แม่พี่
ผมมีบั๊กรหัสหายครับส่งรหัสมาบอกพินรหัสของคุณจะถูกเปลี่ยนลองทำ เออลองทำลองทำส่งรหัสมาเลยเนี่ย
เอาแค่นั้นเหรอ
บั๊กบั๊กโคตรเท่นะเอาไปเนาะ บั๊กรหัสหาย
แจ็ครหัสด้วย
<laughs> แจกรหัสกูเงินเหรอไม่แจกอะไรโอเคประมาณนี้สำหรับบั๊กนี้นะใครอยากจะทำก็ไปหาทำกันได้นะครับ
เฮ้ย
<laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมก็ซิล่าทีวีนะเขาบอกว่าบั๊กผมคือใช้ฟีนิกซ์นะครับผมอ่ะลองดูเลย ใช้ฟีนิกซ์ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองนาจาโอเค
กูเดินมาทำไม <laughs> เดินมาทำใหม่ว่าไม่มีฟินิกซ์
บั๊ก ฟีนิกซ์แล้วก็แปลงร่างเต็มตัว กินผลอื่นมันจะอยู่กับที่ไม่มีผลอะไรอยู่วะไม่มีประโยชน์ อ่ะลองดู
บัคส์ไม่มีประโยชน์
ลอง อ่ะแล้วกูทำทำไมใช่ไหม
อ่าอ่าไหนไหนไหนลองลอง
กดกินเลยนะ
อ่า ผลอะไรอ่ะ
เบง อ่ะเรียบร้อย
เป็นไงบ้างพี่
อ๋อกูทำทำอะไรไม่ได้แปลงร่างดิ
รู้สึกอร่อยไหม
แปลงร่างกลายเป็นผลอื่นอ๋ออ๋อเออว่ะ ไว้
อ่ะนั่นนะไม่ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
โอ้นี่ไงเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะพี่
<laughs> นี่ไงดูดิ คือเป็นฟีนิกซ์แล้วก็เดินได้
เพื่อนผม ผมได้ผลโอเป
ใช่เหรอเออว่ะ
พี่ลองกินผลโอเปซ้ำไปกินพี่
เออเรากินดิเอามาดิไปดิ
เอ้ยไอ้คัตชาเฮ้ย
โอเคกินไหนกินไหน อ่ะ กูกินรัวๆเลยอ่ะกดรูมทำอะไรไม่ได้เลย
อะไร
<laughs> โอเคคุณผู้ชม
เพื่ออะไรวะ
ประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> ผลฟีนิกซ์ไม่โคตรกังเลยอะฮะ โอเคน้องไว้ครับผมบั๊กนี้ที่เองหามามันชื่อบั๊กอะไรวะเนี่ยเองลองอ่านดิ
ครับ ไม่รู้พี่รู้แต่ว่าเป็นบั๊กผลฟินิกซ์ที่มี
ฟีนิกซ์ใช่ไหมอ่ะลองดูลองดูคุณผู้ชมเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งตีกันเสียงมันดังมาห่ำร้อยสองตัว
อ๋อ
อ่ะลองดูนะครับคุณผู้ชมครับสองคนพูดผิดเดี๋ยวคนดูเขาดราม่าอีกก็ผมรักน้องสองคนนี้มากๆไม่ต้องห่วงเอาล่ะ skill V นะคุณผู้ชมครับนี่ เราก็ทำการถือสามดาบใช่ไหมเก่า
อ่า
อ่ะลองดู
ได้นั่นแหละ
อ่ะอย่างนี้แล้วก็ยังไงต่อวะ
พี่เอาว่ะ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 
เก่ามันจะอยู่ตรงกลางหลัง ครับโคตรเท่ แค่นี้เหรอโอ้ โอ้แบบนี้ไว้นี่ไง
อ๋ออ๋อนี่เหรอ
เออว่ะ
เอ้ยไอ้กา
โคตรเฟี้ยวนะครับผมมันดูแบบว่าแบบ เออมันคือแบบถ้าเราเอาง่ายนะครับคือเอาง่ายตีที่น้องเขาพูดนะคือว่าประมาณนี้นะครับอืมอ่ามันจะไม่มีใช่ไหมข้างหลังมันไม่มีดาบเลยเอาลองลองลองยืนดิยืนได้ไหมกัน ลองยืนยืนได้ไหม ยืนได้ปะอ่ายืนได้ใช่ไหมแล้วลองเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลองบินอ่าลองลองบินดู อ๋อมันไปไม่ได้ใช่ปะ
ไอ้กัน
โอเคผมประมาณนี้นะครับสำหรับบั๊กอันนี้เนาะถือว่าเท่มากนะครับผมเนี่ยมันเหมือนแบบเออฟีนิกซ์ไม่มีดาบข้างหลังด้วยนะครับใช้ได้ได้นะ
เออแค่นั้นแหละเออแค่นั้นแหละ
ใช้เอาใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เอาแค่นั้นแหละคุณดู โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูบั๊กสุดท้ายนะเป็นบั๊กดาบอาร์แรกของอารองใช่ไหม
ชักซอสนะครับ
ไหนวะมันชื่ออะไรนะ
ชักซอส
ชาร์ก
ฉลามดาบ
ช็อตชาร์กช็อตอยู่ไหนชาร์กช็อต หรือพี่ไม่มีวะ
ชักซอส อ้าว
ตรงไหนวะมึงไปเอามาจากไหน
โปะ ในกระเป๋า
ไม่เป็นประดอบยังไงอ๋อนี่ปะ ไม่ใช่
ไอ้ดาบเนี่ยที่มันเป็นฟันแหลมๆอ่ะ
เออพี่ไม่มีว่ะไว้
อ้าว
ตีบอสดิไปตีบอส
ตีบอสเหรอไปไหม มัน drop ง่ายไหมไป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 
ลา
ไอพี่อ้นจำรักนี้ได้ไหม
ลา
ตรงตรงไหนวะมันอยู่ตรงไหน
เสือดาว
อ่าครับครับไปหนึ่งนะเดี๋ยวเรา
เกาะ เกาะมนุษย์เงือก
เกาะเงือกอะ
กอง
พี่ไว้พี่ไว้
มั้งน่ะ
เงือกเลยเหรอ
พี่ไว้ดูดิ
กองมนุษย์เงือกเหรอหรือไงตรงไหน
เกาะเกาะเกาะอาลองอ่ะ
อ่าลองใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราทำการไปหาดาบก่อนคุณผู้ชมทีเดียวได้เอ้างงทีเดียวได้เลย
เอา ไอ้เสื้อก็
skill เดียวจบ <laughs> skill เดียวได้ดาบใส่เลย อ่ะไหนขอดูหน่อย อ่านี่ไงครับผม Shark Blade ใช่ไหม shark อะไรนั่นน่ะ อ่ะลองดู skill อะไรครับคุณไว้
อยู่แซด
กด skill Z ค้างครับแล้วก็เปลี่ยนดาบครับผมพี่เปลี่ยนดาบเลยเปลี่ยนดาบเลยเร็วเร็วเร็วเปลี่ยนเปลี่ยน
skill Z ใช่ไหม อ่ะเป็นดาบ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ได้ปะไม่ทันโอ้โหไม่ทันต้องเร็วๆใช่ปะ
นั้น
กดค้างเอาไว้เลยอ่ะแล้วก็กดเปลี่ยนเลย
พี่อ้น
อ่ะลองดูลองดูอีกรอบปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ โอเคเรียบร้อยเงี้ย
เปิดกระเป๋าไว้
โอเค
อ้นอย่าเพิ่งใจนะกด
พร้อมนะ
เดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อนรอรอแบบ
ตรงดูตรงกระเป๋าก่อน
delay ก่อนแป๊บนึง สี่
ดูดาว
สามสอง หนึ่ง โอเค
กดเลยเอาเลยเปลี่ยนดาบเลยเร็ว
เรียบร้อยได้แล้ว
เออพี่อ้นดูดิทำไมทำไมทำไมท่าเต้นรำหนูเร็วจังอะ
ๆลา ลาลา
เต้นลำลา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 
พี่อ้นดูดิทำไมท่าเต้นรำหนู
ก็ได้เลยลาลาลาไอ้การมึงทำดิการลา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 เฮ้ยรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นอ่ะมึงดูดิเฮ้ยเฮ้ยบักบัก
กด W A S
เออ
W A S D อะจริง
ใช่ไหมน้อง
กด W A S D มันจะโคตรเร็วอะ
โคตรเร็วอ่ะ เมื่อกี้ โคตรเออแบบแบบมันต้องแบบเออโอ้โหประมาณนี้นะครับสำหรับบั๊กทั้งหมดในวันนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบบั๊กตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคุณผู้ชมครับก็มีบั๊กอะไรเด็ดๆฮาๆกินเกียนก็ส่งมาด้วยรายการเนาะอยากแบบเฮ้ยแบบบั๊กเท่ๆหน่อยคุณผู้ชม
ใต้ใต้คลิปเลยดีนะใต้คลิปนี้เลย
ใช่ใต้คลิปใต้คลิปนี้เลยครับใต้คลิปเลยเร็วๆด่วนๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะขอคนละหนึ่งไลค์จนถึง
เอ๊ะ
หนึ่งพัน ไลค์ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์นี่แหละนะครับผมได้หมดเลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายครับอย่าลืมกดติดตามนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
อย่าลืมกด อ่ะ
เหี้ยของมึงวะ